ทอดกระเทียมก่อนเลยนะคะ ทอดด้วยไฟอ่อนๆเนาะ พอกระเทียมสุกได้สักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ ใส่ตัวหอมแดงลงไปเจียวร่วมด้วยได้เลยนะคะ ไฟไม่ต้อง ไม่ต้องแรงมาก ไฟ กลางๆไปทางด้านอ่อนนะคะ ตอนนี้ก็ตำไข่เค็มนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะตำอันนี้รวมกัน นะคะ เอ่อ นี่คือหอมกับกระเทียมที่ทอดปานกลางไม่ได้ทอดกรอบนะคะ เดี๋ยวจะผัดรวมกัน นี่ก็เอาน้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ลงไปในน้ำมันที่เหลือจากการทอด แล้วก็ใส่ ด้วยน้ำตาลมะพร้าว อันนี้นี่ปรุงรสได้ตามชอบนะคะ แล้วก็เติมน้ำปลา ตอนนี้เราใช้น้ำมันที่เหลือนะคะ ผัดกับน้ำปลา น้ำ น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำมะขามนะคะ น้ำมะขามก็ให้ข้นๆหน่อย ตรงนี้ควรจะเป็นสามรส แต่ต้องเว้นรสเค็มเอาไว้นิดนึง เพราะว่าไข่เค็มมันจะมีรสเค็มอยู่แล้ว แล้วก็ใส่หอมกระเทียมที่ทอดลงไปนะคะ ทุกครั้งเราจะตำ แต่วันนี้เราจะลองไม่ตำดูให้มันมีเนื้อมากขึ้น ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดจนแห้งหอม ต้องมั่นใจว่าไข่เค็มเนี่ยสุกทั้งหมดเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียได้ ความเผ็ดนี่เราก็ใช้จากพริกทอดนะคะ ตำส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ใช้ทั้งดอกเลย เพื่อจะให้มีทั้งรสเผ็ดแล้วก็ความสวยของดอกพริกที่ทอด